เมื่อชายหนุ่มสุดแกร่งสองคนได้โคจรมาพบกัน มิตรภาพของคำว่าเพื่อนจึงเกิดขึ้น แต่ว่าต่างฝ่ายต่างมีภารกิจที่แม้จะต่างวิธีการ แต่ก็เพื่อล้มล้างคนชั่วเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่องภารกิจ Triple R ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ ฉากเปิดมาที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง เด็กน้อยชื่อว่ามาลีที่กำลังระบายสีสันบนมือและร้องเพลงอย่างไพเราะให้กับคุณหญิง ผู้เป็นภรรยาท่านผู้ว่า สักพักก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้ออกไปทำการล่าสัตว์กลับเข้ามา และผู้นำคนนั้นก็คือท่านผู้ว่าที่มีจิตใจโหดเหี้ยม คุณหญิงรู้สึกถูกใจมาลีมาก และต้องการให้นำตัวกลับไปด้วย ท่านผู้ว่าจึงสั่งให้มือขวาของเขาจ่ายเงินให้กับแม่ของมาลีถือเป็นค่าตัวของเด็ก โดยที่แม่ของมาลีและชาวบ้านไม่รู้เจตนา จึงรับเงินไป และพวกท่านผู้ว่าก็ได้พาเด็กน้อยขึ้นรถ แม่ของเธอไม่ยอม และได้ตามไปขวางทำให้ถูกทำร้าย ฉากตัดไปที่กรุงเดลี ได้เกิดการประท้วงขึ้นจากกลุ่มชาวอินเดีย โดยเหตุการณ์ก็ค่อยๆก่อความรุนแรงขึ้น หนึ่งในหน่วยตำรวจมีชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าราจู ชายที่ห้าวหาญรวดเร็วและแข็งแกร่ง ราจูได้ฝ่าฝูงคนเพื่อเข้าไปจับตัวชายคนหนึ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้านาย เมื่อเขานำตัวชายคนนั้นมาได้สำเร็จ ก็สร้างความตกตะลึงและความน่าเกรงขามให้กับทุกคน ทำให้กลุ่มผู้ประท้วงเริ่มถอยกลับเพราะหวาดกลัวความบ้าคลั่งของราจู อยู่มาวันหนึ่งได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พิเศษขึ้น ราจูผิดหวัง เพราะไม่มีชื่อเขาที่ประกาศออกมา นั้นทำให้เขาหัวเสียไม่น้อย ต่อมาได้มีหัวหน้ากรมตำรวจมาพบกับมือขวาของผู้ว่า เขาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่ถูกนำตัวมาที่นี่ เพราะเขามองว่านี่อาจทำให้จักรวรรดิอังกฤษตกอยู่ในอันตรายได้ จึงเสนอให้นำตัวเด็กส่งคืนไป แต่นั่นกลับเป็นเพียงเรื่องคุยล้อกันเล่นเท่านั้น ตัดฉากมาที่ภายในป่านอกกรุงเดลี มีชายหนุ่มทรงพลังอีกคน เขามีชื่อว่าพรีมที่ล่อสัตว์ป่าให้มาติดกับดักด้วยความว่องไวและไหวพริบที่ดีทำให้เขาเอาชนะได้ พรีมไม่อยากทำร้ายสัตว์ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาต้องจับตัวมันไว้ เขามีแผนที่จะเข้าไปภายในกรุงเดลี เพื่อตามหามาลีน้องสาวของเขานั่นเอง พรีมทำงานเป็นช่างซ่อมรถ จู่ๆตำรวจนายหนึ่งก็ได้เข้ามาโวยวายเกี่ยวกับรถของเขา พรีมเช็คดูให้เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาที ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทำให้นายตำรวจรู้สึกอับอายที่ถูกผู้หญิงหัวเราะเยาะใส่ จึงหาเรื่องและทำร้ายร่างกายพรีมท่ามกลางสายตาชาวเมืองที่ต้องทนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พรีมไม่ต่อต้าน เพราะเขามีภารกิจที่ต้องทำ จึงไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน ตัดภาพไปที่การประชุม พวกเขาได้ตามหาชายคนหนึ่ง แต่กลับไม่มีข้อมูลอะไรเลย จึงถูกมองว่านี่เป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่คุณหญิงก็ได้ให้ข้อเสนอ หากใครสามารถจับเป็นชายคนนี้มาได้ จะถูกเลื่อนขั้นให้เป็นถึงเจ้าหน้าที่พิเศษ แต่หากจับตายจะได้รับเพียงค่าหัว ซึ่งราจูก็ไม่พลาด เขาเสนอที่จะรับภารกิจนี้ เขาตามหาเบาะแสที่พอจะตามตัวได้ แต่นั้นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะชาวเมืองมีมากมาย ฉากตัดมาที่พรีม เขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ไม่แบ่งแยกชนชั้น นั่นทำให้พรีมตกหลุมรักเพียงแรกเห็น พรีมต้องการที่จะผูกมิตรกับเธอ เพราะคิดว่าเธอน่าจะให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ต่อมาราจู ได้เข้าร่วมกลุ่มนักปฏิวัติทำให้ได้เจอกับรัชชู เขาขอความช่วยเหลือกับราจูและจะพาไปหาพี่ชาย นั่นอยู่ในแผนของราจูทั้งหมด ระหว่างทางตำรวจนายหนึ่งก็ได้ทำแผนของเขาแตกทำให้ราชูหลบหนีได้สำเร็จ ราชูวิ่งหนีมาหาพี่ชาย นั่นก็คือพรีมนั่นเอง ระหว่างนั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟระเบิด มีเด็กชายคนหนึ่งตกอยู่ในอันตราย แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยสักคน ราจูและพรีมที่อยู่ในเหตุการณ์ วางแผนช่วยเหลือเด็กน้อย ทั้งที่ไม่รู้จักกัน แต่กลับเข้าใจกันเป็นอย่างดี ทั้งคู่ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ช่วยเหลือได้สำเร็จ พวกเขาร่วมงานกันได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อทำให้กลายมาเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด พรีมได้รู้มาว่าราจูมีคนรักที่ชื่อว่าสีดา ส่วนราจูได้รู้ว่าพรีมเองก็สนใจในตัวผู้หญิงคนหนึ่งจึงวางแผนช่วยให้พรีมได้ทำความรู้จักกับเธอ หญิงสาวมีชื่อว่าเจนนี่ เธอขอให้เขาไปส่งเธอซื้อของให้กับเด็กที่มีชื่อว่ามาลี ซึ่งเป็นเด็กในบ้านที่เธออาศัยอยู่ พรีมรู้ได้ในทันทีว่านั่นคือน้องสาวของเขา จึงได้ให้กำไลฝากติดไปด้วย ถือเป็นสัญญาณ ก่อนกลับเจนนี่ได้ให้การ์ดเชิญมางานเลี้ยงที่คฤหาสน์สุดหรูกับพรีม และขอให้เขามาเข้าร่วมในวันนี้ มาลีได้รับของที่เจนนี่นำมาฝาก เด็กน้อยไม่ดีใจกับสิ่งของชิ้นไหน เท่ากับกำไลจากพี่ชายของเธอ เมื่อกลับมาถึงพรีมก็เล่าเรื่องราวให้กับราจูฟัง พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่ราจูจะรีบพาพรีมไปยังงานเลี้ยง ที่งานเลี้ยงเจนนี่ได้เข้ามาเต้นรำกับพรีมทำให้ชายคนหนึ่งเกิดรู้สึกหมั่นไส้ขึ้นมา จึงเข้าไปก่อกวนและสร้างความอับอายให้กับพรีม เขาดูถูกเกี่ยวกับศิลปะการเต้นของชาวอินเดีย ราจูที่เห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยโดยการเล่นเพลงของอินเดีย พรีมและราจูทำการแสดงทำให้เกิดความสนุกสนานภายในงาน เมื่องานจบ เจนนี่จึงพาพรีมไปดื่มชาในบ้าน ระหว่างนั้นพรีมก็หาจังหวะที่ไม่มีใครออกไปตามหาน้องสาว พอได้เจอกันก็ทำให้เขารู้สึกแย่เป็นอย่างมาก มาลีต้องถูกขังไว้ในห้องเล็กๆเพียงคนเดียว ทางฝั่งของราจูก็ทำภารกิจต่อ และได้จับตัวราชูมาเพื่อตามหาเบาะแสเกี่ยวกับชายที่ตามหา ตกดึกราชูก็วางแผน เขาล่องูมาเป็นอาวุธ เมื่อได้จังหวะจึงปล่อยงูให้ไปฉกราจู มันเป็นงูสามเหลี่ยม ภายในอีกหนึ่งชั่วโมง เขาก็จะไม่รอด เขาปล่อยตัวราชูและออกไปหาพรีม พรีมเห็นเพื่อนในสภาพที่ไม่สู้ดี ก็รีบหาทางช่วย ทำให้ราจูรอดจากพิษงู ระหว่างนั้นพรีมจึงบอกความลับของเขา ราจูจึงได้รู้ว่าชายที่เขาตามหานั่นก็คือพรีมนั่นเอง เขาเสียใจที่ได้รู้ความจริง และไม่อยากที่จะยอมรับมัน ในคืนนี้พรีมจะเริ่มแผนการโดยการบุกเข้าไปในงานเลี้ยงคฤหาสน์เขาปล่อยสัตว์ที่จับมาทำให้เกิดความวุ่นวายไปหมด เขาต่อสู้กับเหล่าตำรวจมากมาย เพื่อจะนำตัวน้องสาวกลับไป แต่นายตำรวจคนหนึ่งก็ได้ขังมาลีไว้ทำให้พรีมต้องเอากุญแจมาจากเขาให้ได้ เมื่อได้มาก็ต้องหยุดลง เพราะเสียงที่เรียกชื่อเขา ราจูนั่นเอง เขาไม่ได้มาเพื่อช่วย แต่กลับจะยับยั้งพรีม จึงทำให้พรีมเสียใจเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องที่เพื่อนรักเป็นตำรวจพวกเดียวกับชาวอังกฤษ และการขัดขวางภารกิจของเขา จึงทำให้เกิดการต่อสู้กัน ฝีมือของทั้งคู่ดีพอกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม พรีมหาจังหวะออกจากการต่อสู้ เขาปีนขึ้นไปยังคฤหาสน์เพื่อลัดไปตามหาน้องสาว เขากำลังจะกระโดดลงไปช่วย แต่ก็ถูกราจูขัดขวางไว้ ราจูไม่อยากที่จะทำร้ายเพื่อนรักของตัวเอง เมื่อได้เปรียบ ราจูจึงให้พรีมยอมแพ้ เพื่อมาลีจะได้อยู่รอด พรีมหัวเสียลงหมัดไปที่ราจูไม่ยั้ง แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป ราจูถูกเลื่อนขั้นให้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ เขานึกย้อนไปถึงอดีต เขาได้ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมต่อสู้กับชาวอังกฤษตั้งแต่เด็ก ผู้ฝึกนั่นก็คือพ่อของเขา พอได้เล่าเรื่องราวที่โหดร้ายของชาวอังกฤษ พวกเขามองว่าชีวิตชาวอินเดีย ไม่มีค่าพอให้ยิงลูกกระสุนเข้าไปในตัวเลยสักนิด ถือเป็นการดูถูกเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งชาวอังกฤษได้บุกเข้ามาจู่โจมที่หมู่บ้านของราจู พ่อของเขายอมสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้คน ราจูผู้มีความสามารถก็ไม่อาจช่วยชีวิตพ่อไว้ได้ จึงทำได้เพียงความต้องการครั้งสุดท้ายของผู้เป็นพ่อ นั่นคือการมอบอาวุธให้กับชาวเมืองทุกคน แต่จะทำแบบนั้นได้ มีทางเดียวคือการแฝงตัวเข้ามาเป็นพวกเดียวกับชาวอังกฤษ และต้องเลื่อนขั้นให้ใหญ่พอที่จะดูแลควบคุมคลังอาวุธ ตัดมาในปัจจุบัน เขาส่งจดหมายการคืบหน้าให้กับสีดาคนรักของเขา รวมถึงเรื่องหนักอึ้งในใจเกี่ยวกับการทรยศเพื่อนรักของตัวเอง วันต่อมาท่านผู้ว่ากล่าวชื่นชมราจู และให้สิทธิ์ทำโทษพรีมต่อหน้าชาวเมืองทุกคน เพียงแค่ต้องการให้พรีมคุกเข่าขอร้องความเมตตาก็เป็นอันพอใจ ราจูไม่อยากทำร้ายเพื่อนรัก แต่เพื่อแผนการจะให้ผิดสังเกตไม่ได้ เขาหวังให้พรีมยอมทำตามที่ท่านผู้ว่าต้องการ แต่พรีมใจสู้ไม่ยอมคุกเข่าลง ราจูเสียใจมากที่ต้องมาเห็นเพื่อนรักในสภาพนี้ เขาเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน เมื่อท่านผู้ว่าและคุณหญิงเห็นว่าพรีมไม่มีท่าทีว่าจะยอม จึงสั่งให้ลงโทษหนักกว่าเดิมไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสายตาคนทั้งเมือง พรีมสร้างความฮึกเหิมให้กับพวกเขา ทำให้เกิดความวุ่นวาย ชาวเมืองบุกเข้ามาจู่โจมพวกตำรวจ ส่วนราจูก็ส่งตัวพรีมไปยังห้องขัง เขาจะถูกประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้ ราจูคิดหาทางช่วยพรีม โดยจะนำตัวมาลีไปด้วย เขายอมเสียเวลาและแผนการทุกอย่างที่เคยเตรียมมา เพราะเขาคิดว่าอาวุธไม่ใช่เครื่องมืออุปกรณ์ แต่มันคือจิตใจของผู้คนทุกคน แม้ต้องแลกด้วยชีวิต แต่เพื่อเพื่อนรักเขาก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น เช้าวันต่อมา ราจูใช้หัวอันชาญฉลาด คิดหาวิธีนำมาลีออกไปด้วย โดยการบอกท่านผู้ว่าว่าการที่จะทำให้พรีมเจ็บปวด คือการสังหารมาลีต่อหน้าเขา ราจูทำการเช็คปืนทุกกระบอกที่ต้องใช้ในวันนี้ เขาทำให้ปืนใช้การไม่ได้ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อตัวพรีมและมาลี ก่อนออกเดินทาง คนของราจูก็นำใบมีดเล็กๆมาให้กับพรีมไว้ได้สำเร็จ เมื่อออกเดินทาง ราจูหาจังหวะหลบหนี เขากระเด็นไปนอกรถพร้อมกับมาลี พอรถที่เกิดพลิกคว่ำทำให้เขาพลาดถูกตอไม้เข้า เขาใจแข็งคุ้มกันมาลีตลอดทาง เพื่อให้เด็กน้อยได้เจอกับพรีม ทางด้านของพรีม เขาแก้เชือกได้ และจัดการพวกตำรวจจนเกือบหมด เขาเห็นมาลีและราจูวิ่งมาพร้อมกัน แต่ราจูกลับถือปืนเล็งไปทางมาลี นั่นเป็นเรื่องที่พรีมเข้าใจผิด ความเป็นจริง มีตำรวจนายหนึ่งจะทำการยิงมาที่พรีม ราจูเพียงต้องการปกป้อง เขาจัดการตำรวจนายนั้นได้สำเร็จ และถูกพรีมซัดเข้าเต็มๆ เมื่อได้โอกาสที่จะกำจัดราจู พรีมเองก็ทำเพื่อนรักไม่ลง จึงวิ่งหนีไปพร้อมกับน้องสาวเหล่าตำรวจที่ตามมาก็ต้องถูกขัดขวางโดยราจู เขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อนรักของเขาหนีไปจนลับสายตาก่อน เขาจึงจะยอมถอดใจสู้ เวลาล่วงเลยมาถึงสองเดือน ราจูถูกขังให้อาหารเพียงอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น แต่เขาก็ยังมีใจที่สู้ ร่างกายเขาสะบักสะบอมจากการโดนทำร้าย และถูกเปลี่ยนนำไปขังไว้ในหลุมแท น ส่วนทางด้านของพรีมได้หลบหนีไปยังที่ต่างๆของเมืองอัครา แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากสีดาคนรักของราจู เธอเล่าเรื่องราวในอดีตและภารกิจที่ราจูทำ เขาทำเพื่อประเทศชาติ แต่เขาทำไม่สำเร็จ เพราะราจูเลือกที่จะช่วยเพื่อน โดยที่ไม่สนว่าจะต้องเสียอะไร สีดาเสียใจมาก เพราะทางจักรวรรดิอังกฤษได้ส่งจดหมายมาให้เธอ อีกสองวัน ราจูจะถูกประหาร และเธอต้องไปนำร่างของเขากลับมา ทีมที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดก็เสียใจเป็นอย่างมาก เขาจึงให้คำมั่นสัญญากับสีดา เขาจะไปช่วยราจูและนำตัวเขากลับมาให้ได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ทีมบุกเข้าไปได้สำเร็จ เขาตามหาราจูจนพบ เมื่อได้เจอหน้าเพื่อนรัก เขาก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขารู้สึกผิดต่อเพื่อนรัก แต่ราจูกลับไม่ได้โกรธเคืองเขาเลยสักนิด ทีมนำตัวของเพื่อนรักออกมาได้ แต่ราจูไม่สามารถที่จะเดินได้ เพราะอาการบาดเจ็บ พรีมจึงแบกเพื่อนไว้และร่วมมือกันต่อสู้ ทั้งคู่หลบหนีออกมาได้สำเร็จ พรีมหายามารักษาให้กับราจู แต่ไม่ทันไร พวกตำรวจก็เข้ามาบุกอีกรอบ ราจูใช้ธนูที่ได้มาจากรูปปั้นของพระราม เขาต่อสู้ร่วมกับพรีมไปเรื่อยๆ พวกตำรวจมาเพิ่มเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถที่จะสู้ทั้งคู่ได้เลย ถือเป็นคู่หูที่เก่งกาจและน่าทึ่งมาก ราจูนำพรีมไปจัดการท่านผู้ว่าที่เป็นคนสั่งการ เพื่อยุติการต่อสู้นี้ ระเบิดที่เกิดจากแผนการของทั้งคู่ทำลายคฤหาสน์จนไม่เหลือชิ้นดีและเหล่าตำรวจด้วย พรีมไม่ลืมที่จะนำอาวุธที่ราจูต้องการกลับออกมา ท่านผู้ว่าถูกพรีมและราจูจัดการ ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว พวกชาวอินเดียได้รับอิสระไม่ถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป ราจูและพรีมยังคงเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกัน ราจูทำตามสิ่งที่พูดได้สำเร็จ เขานำอาวุธมอบให้กับชาวเมือง ส่วนมาลีก็กลับไปสู่อ้อมอกของแม่ แล้วหนังก็จบลงนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ